ไม่อายทำกิน หมิ่นเงินน้อย อาร์ต พศุตม์ ลุยขายของหลายอย่างเลี้ยงพ่อแม่ กตัญญูไม่มีวันตกอับ อาร์ต พศุตม์ บานแย้ม นักแสดงคนเก่งที่ไม่อายทำกิน ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา ใช้เวลาว่างขายของหลายอย่างหารายได้เสริมหลายทางเพื่อครอบครัว ขอปรบมือรัวๆให้กับความขยันสุดพลังของนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์ ที่นอกจากงานแสดงและงานจิตอาสาแล้ว อาร์ตยังผันตัวเป็นพ่อค้าขายหลายอย่างมาก ทั้งน้ำพริก ต้นไม้ หมูทอด เรียกว่าพลังเหลือล้นจริงๆ โดยเจ้าตัวเปิดใจยอมรับว่าเหนื่อยมาก แต่ก็พร้อมสู้เพื่อครอบครัว นอกจากนี้อาร์ตยังกล่าวต่ออีกว่า หลายคนถามทำไมพี่อาร์ตทำหลายอย่างจัง ทั้งเป็นนักแสดงขายน้ำพริก ทั้งขายหมู ทั้งขายต้นไม้ ไม่เหนื่อยหรอ เหนื่อยสิ แต่แค่ให้สี่คนในรูปลำบากอีกไม่ได้ เหนื่อยก็ยอม ทำไรได้ก็ทำ คนขยันไม่มีวันจน ไม่มีเงินเหนื่อยกว่า อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าอายทำกินครับ แฟนๆสนใจสินค้าตัวไหนติดต่อได้เลย ถามว่ามีคนคุยไหมตอนนี้ อาร์ตได้ตอบว่าก็มี แต่ไม่ได้แบบสร้างครอบครัวได้ครับ เรื่องแต่งงานก็อาจจะไม่มี ใครเข้ามาต้องรับได้ในเรื่องนี้ ถ้ารับไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เราไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ แต่เราต้องบอกชัดเจน ว่าเราอาจจะอยู่กันเป็นแบบตายาย แล้วมีหลานที่เป็นลูกของพี่ชายอยู่ด้วย แต่ถ้ามันจะมีก็ไม่ได้บังคับ แต่ถ้าตั้งใจมีเลยคงไม่ใช่แล้ว ถามต่ออีกว่าคุณแม่ว่ายังไงบ้าง อาร์ตได้ตอบว่าจริงๆคุณแม่อยากให้มี แม่อยากเห็นลูกเรา ด้วยความที่เราอายุแบบนี้แล้ว คือถ้าจะมีก็มี ถ้าจะมาก็รีบมา แต่ถ้าจะไม่มาก็ไม่ต้องมาแล้ว โอกาสปุ๊บปั๊บมีไหม อาร์ตบอกว่าพูดเหมือนเป็นลางเลย ก็โอเค ถ้าปุ๊บปั๊บรับโชคก็ดี ถ้าเป็นลูกเรา เราก็พยายามจะสอนเขาว่าจะทำอะไรก็ได้นะ แต่ขอให้เอาตัวรอดได้ พอแล้วจบหาเมียก่อน หาแม่ของลูกก่อนค่อยหาลูก ถามว่าคนที่เข้ามาต้องเป็นยังไง อาจได้ตอบว่าไม่ต้องอะไรเลยครับ ขออย่างเดียวอย่างงอแง อย่างงี่เง่า อย่าจุกจิก ให้เข้าใจเรา ไอ้เรื่องหน้าตาว่ากันอีกที แต่อย่าแบบทำไมไม่รับโทรศัพท์ ไม่ตอบไลน์ เข้าฉากพกโทรศัพท์ได้ที่ไหน อยู่ไหนอ่ะ ขอฟังเสียงกลองหน่อยสิ ก็ไปเลยครับ ตามสบายครับ ไปตามทางของคุณเลยค่ะ ต้องเข้าใจเราเลย ว่างานเราไม่เหมือนคนอื่น บางทีก็ไม่มีสัญญาณ โทรมาไม่ติดแล้วทะเลาะกันทั้งวันก็ไม่ใช่แล้ว เราไม่สบายใจไม่เอา เชิญครับผม ถามว่าสาวๆเข้ามาหาเราเยอะไหม อาร์ตบอกว่ามีเรื่อยๆแหละ แต่ในช่วงที่เราบ้าทำงาน เราก็จะทำงานทำงาน แล้วยิ่งตอนนี้มีหลายอาชีพด้วย ก็ยิ่งไม่มีเวลา ละครเปิดสองเรื่อง ไหนจะดูแลต้นไม้ ไหนจะหาเลขทะเบียนวุ่นวายไปหมด